สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุชจะมาชวนทำแกงอ่อมปลานิลแบบอีสานรสแซ่บนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์การแกงอ่อมของเรานะคะ ปลานิล 2-3 ชิ้นล้างให้สะอาดนะคะ ชิ้นใหญ่ ผักก็จะมีตามที่เห็นนะคะ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีลาว ใบแมงลัก กวางตุ้ง ผงชูรส เกลือนะคะ พริกสวน พริกแห้ง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้หั่นสำหรับโขลกนะคะ มะเขือเปราะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลาอย่างดี น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะที่ยายใช้วันนี้ เอาละค่ะ เราก็รู้จักกับอุปกรณ์แล้วเรามาเริ่มตำพริกกันเลยนะคะ เราจะตำน้ำพริกของเราก็จะมีเกลือมีพริกนะคะ พริกแห้งพริกสด ตะไคร้นะคะ โขลกให้เข้ากันให้ละเอียดพอประมาณ เมื่อละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เมื่อละเอียดดีแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้น้ำนี่นะคะ นี่นะคะตำใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ เขาเรียกว่าน้ำล้างครกนะคะ สูตรเคล็ดลับความอร่อยของเรานะคะ เราก็จะใช้น้ำล้างครกนี่นะคะ ลงไปคั่วในหม้อเลยนะคะ เพื่อจะให้รสชาติกลมกล่อม เอาละค่ะ เราได้ที่แล้วนะคะ การทำแกงอ่อมของเราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ แบบอีสานรสแซ่บของเรานี่แหละค่ะ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำในครกของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลย ใส่พริกลงไปคั่ว พอให้น้ำขลุกขลิกนะคะ พอให้น้ำขลุกขลิก คั่วพริกให้หอม คั่วน้ำพริกเราหอมดีแล้ว เราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ ที่เราใช้ ประมาณ 2 ทัพพีก็คั่วให้หอมนะคะ คั่วให้หอม คนนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นใส่ผงชูรสปรุงรสลงไปเลยค่ะ การปรุงรสก่อนเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ผักเราสลบนะคะ ไม่ให้ผักเราเปื่อยพูดง่ายๆนะคะ ใส่น้ำปลาอย่างดีลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะยายใช้ คนนิดหน่อยนะคะเพื่อให้หอม ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยพอให้ขลุกขลิกนะคะ อย่าใช้น้ำเยอะนะคะ การแกงอ่อมของเรา ใส่มะเขือที่เราหั่นเอาไว้แช่น้ำเอาไว้ ไม่ให้มะเขือเราเขียวนะคะ ไม่ให้มะเขือเราเป็นสีดำนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือก่อน การใส่มะเขือก่อนนี้เพื่อจะให้มะเขือเรานี่สุกไปพร้อมๆกับปลานิลของเรานะคะ เพราะว่ามะเขือนี่ค่อนข้างจะสุกยากหน่อยเนาะ ยายก็จะใส่ไปก่อนค่ะ คั่วให้เดือดแล้วใส่ปลานิลลงไปค่ะ วันนี้ปลานิลชิ้นใหญ่มากค่ะ ยายก็เลยจะใช้2ชิ้นประมาณ2ชิ้นนะคะ 2ชิ้นนี้ก็เต็มหม้อแล้วค่ะ เราสั่งได้เลยนะคะ ปลานิลนี่ถ้าเราไปตลาดเราก็ไปสั่งให้เขาทำชิ้นประมาณอ่อมหรือว่าเราจะทำชิ้นแบบไหนก็สั่งพ่อค้าได้เลยนะคะ ส่วนยายก็จะใช้ชิ้นใหญ่หน่อยประมาณ2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็พลิกนิดนึงนะคะ กลับข้างนิดนึงนะคะ เพื่อให้ปลามันสุกทั่วถึงกัน ปิดฝาเพื่อให้ปลาสุกนะคะ ให้ละอุอยู่กับน้ำพริกของเรา น้ำปรุงรสของเรานี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำต้องขลุกขลิกนะคะ อย่าใช้น้ำเยอะนะ การแกงอ่อมของเราไม่ว่าจะแกงอ่อมอะไร อย่าใช้น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำจะได้เข้าเนื้อกับปลานะคะ น้ำปรุงรสของเรานี่แหละค่ะ หลังจากที่เรากลับข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เพราะปลาสุกได้ที่แล้วนะคะ ผักกวางตุ้งใส่ไปก่อนเลยค่ะ ผักชนิดที่สุกยากเราจะใส่ไปก่อนนะคะ กวางตุ้งใส่ลงไปเลย ขาดไม่ได้ก็คือต้นหอมผักชีลาวนี่ค่ะ ผักชีลาวใส่ลงไปนะคะ หอมกรุ่นมากเลยค่ะ โปะท้ายด้วยใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ ใบผักอีตู่นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ หอมหอมค่ะ นะคะ ออนท็อปด้วยผักชีลาวนิดนึงนะคะ ปิดฝาเพื่อให้ผักละอุอยู่ในเนื้อปลานี่แหละค่ะ ปลาเราจะได้ไม่คาวนะคะ ใส่เครื่องหอมลงไป พอได้ที่แล้วก็เปิดฝาหม้อเช็คนิดนึงนะคะ กลับข้างปลานะคะ เราจะกลับปลาอย่าคนเยอะนะคะ เพราะว่าปลาเราจะยุ่ยได้นะคะ ก็ทำประมาณนี้นะคะ อย่าคนเยอะ ถ้าเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ก็สามารถคนแรงๆได้ แต่นี่เนื้อปลาเราก็จะ ไม่คนเยอะนะคะ คือไม่คนแรงนะคะ ก็ทำให้ผักชีลงไปนิดนึงเพื่อที่จะให้ระอุไปกับเนื้อปลานะคะ โอ้โห หอมมากเลยค่ะ ปิดฝาเพื่อให้ผักและปลานี่ระอุเข้าด้วยกันก่อนนะคะ เปิดฝาอีกทีหนึ่งค่ะ เช็คดูค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสกลมกล่อม โอ้โห แซ่บเวอร์เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ไปทำตามได้เลยนะคะ สูตรง่ายๆ แกงอ่อมอีสานบ้านเรานะคะ แกงอ่อมปลานิลแบบง่ายๆ ทำแล้วแซ่บเวอร์ไปทั้งบ้านเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ครัวยายนุชด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ